ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวจอดรถเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะเดินทางข้ามสะพานไทยลาวเพื่อที่จะไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวด้วยที่ลาวนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอน อ่าจะข้ามตอนขึ้นรถอีกทีข้ามสะพานอีกทีนะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันฝั่งลาวครับผม
ไปดูกันเลย
ใครบอกว่าเติมน้ำมันตอนแรกเขานึกว่าจะเอา
ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้ข้ามมาฝั่งเวียงจันทร์แล้วเรียบร้อยผมมีโชเฟอร์ส่วนตัวมารับด้วย
ครับ
โชเฟอร์ยังไม่เปิดหน้าเดี๋ยวให้ไปดูที่สวนเงาะอีกทีนึง
เป็นแม่มารด้วยนะตั้ม
เอ่อตอนนี้เราจะไปดูที่ตลาด ของลาวนะครับที่จริงๆที่ไทยไม่มีเพราะว่าตลาด organic เขาจะแยกโซนออกมาจากตลาดทั่วไปชัดเจนนะครับแล้วก็มีแผนแผนหรือแผนการผลิตเนี่ยชัดเจนถึงจะสามารถไปขายได้ไม่ใช่ว่าคุณไปปลูกแบบไหนมาก็ตามแล้วมาบอกว่าเป็น
อ่า อืม
organic organic จะไม่ใช่นะครับที่เราจะมีความชัดเจนเรื่องตั้งแต่การผลิตลงทะเบียนเนาะน้องกระต่ายลงทะเบียนว่าปลูกอันนี้
แผนการปลูกก่อน
กี่ต้น จะได้ผลผลิตช่วงไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
ไม่เชื่อหรอกหาแนวไปโผดชัด
เออเอาหน้าในเมืองในเมืองยังโผดไม่ได้
ๆโน
ต้องโผดในป่าเท่านั้นคืนนี้รู้เรื่อง
โอเคครับ ไปดูกัน
นะครับไปดูเลยครับ เอาละพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนนะครับ มาดามกระแตเอ้ยกระต่ายนะครับอ่าใช่ไหมครับ สวัสดีมาดามกระต่ายนะครับ
เดี๋ยวสบายดี
เจ้าของสวนเงาะ
สบายดี
กี่ไร่ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ เป็นผู้นำพาเรามาเที่ยวเมื่อกี้ข้ามน้ำเงิมมาแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่สวนเงาะเป็นสวนหลังบ้านของน้องกระต่ายนะครับ
โอ้ยขอบใจเด้อ <laughs> ขอบใจ
อันนี้น้องปุยฝ้าย เก็บมานะครับเงาะมีอยู่สองสายพันธุ์ใช่ไหมครับ
โดย
มีเงาะอะไรบ้าง
มีเงาะพันธุ์โรงเรียนกับอ่านเงาะสีทองโดย
เงาะวัด อ๋อดู <laughs> อันนี้เงาะโรงเรียนลูกใหญ่
แมน
กว่าเงาะสีทองนิดนึงแล้วก็แดงสด
แมนรสชาติแบบ
นะครับแต่ว่าเงาะสีทองที่เนี่ยไม่เหมือนเงาะสีทองที่เมืองไทย จะ หวานกว่า
อ๋อนึกว่าผสมเงินนะครับ
แปลกแปลกเหมือนกันผมกินให้ดูเลย อืมเงาะสีเงินเดี๋ยวปัดปัดเหนียวเลย
ครับ
อือ
อร่อยอยู่คนเดียวนะอาจารย์
ไม่อร่อย กินอีกกัน
<laughs> บ่สนใจคนข้างๆเลย
เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมเดาไว้เลยนะครับถ้าพูดอย่างเงี้ย
ไม่อร่อยอ่ะ ยังไม่อร่อย
ตลอดนะครับตลอด เดี๋ยวถามก่อนอยู่นี่ปลูกแบบไหน
โอ้ยพี่ตำน้ำลายไหลหลายเอาที่เจ้าเปลี่ยนเจ้าจับแล้วเฮาสิกินบัดนี้นะ
เห็นไหม
เจ้าของสวนห่วงแล้วนะ
รสชาติยังไม่
ยังไม่ถูกใจเหรอ
ยังไม่รู้สึกอ่ะ
อ๋อยังไม่รู้สึกโอ้
กินอีก
กระต่าย organic ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบชอบคำนี้มากเลยอ่ะ
นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืออร่อยมาก เพิ่งสามเพิ่งรู้ว่าอร่อย
โอ้โห ถ้าจะให้คนอื่นอร่อยพี่กินเป็นโลเลยเหรออาจารย์
จริงๆอร่อยตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่า แกล้งเจ้าของสวน คือจะกินปีเยอะๆเพิ่ง
แต่บอกให้ท้องแตกตายไปเลยใช่ไหม
เราอ่ะ
พี่ปุ๋ยมียุงกัดเจ็บ
กินปีเยอะๆยุง
ไม่เป็นไรนะครับเจ้าของสวนเขาเตรียมงานไว้
เงาะที่นี่เป็นเงาะ organic ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเครือข่ายของ
อันนี้เขียวไปบน
ของเราที่ลาว น้องกระต่ายเหมือนน้องสาวคนหนึ่งที่โทรคุยกัน คุยกันเนี่ยบางทีชั่วโมงสองชั่วโมงคุยกันกับสามี
อย่าถาม คุยกันกับสามี
ก็ไม่รู้จน ภรรยาหึงสามีว่าสองคนสามีภรรยาจะหนีไปบวชด้วยกันหรือเปล่า ภรรยาทั้งสองฝ่ายนะครับกำลังคิดว่าสามีทั้งสองคนนี้เป็นคู่เกย์กันไหม
กำลังสิปรึกษาหารือกันว่าสิจังใดดี
<laughs> ต่างฝ่ายก็ต่างปรึกษากันนะครับ ถ้าท่านใดอยากได้ บรรยากาศแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่เวียงจันทร์นะ เราไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยถ้าท่านใดอยากมาเที่ยวอยู่อีสานเนี่ยข้ามข้ามฝั่งมาเวียงจันทร์ถ้าสมมติมีคนจะมาสัก สี่ห้าท่านสามารถไปรับได้ไหมครับ ได้ไหมพอจะไปรับได้ไหมแต่ว่าต้องนัดวันเนาะ
อืมต้องต้องเป็นแมนแมน
ต้องนัดวัน คือบุฟเฟ่เนี่ย ร้อยหนึ่งกินให้ท้องแตกเลยแต่ว่าซื้อกลับต่างหากนะครับ
แมน
เดี๋ยวบอกบอกสกุลก่อนร้อยอันไหน
บุฟเฟ่ ร้อยบาท
<laughs>
เดี๋ยว
ร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเนี่ยกินปีแบบว่า
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะมาจ่ายร้อยกีบนะ
อ่ากินปีแบบให้ท้องแตกตายไปเลยแต่ซื้อกลับ
ไม่อั้น
ว่ากันอีกทีนึงนะครับมีเงาะมีอะไรบ้างมีแก้วมังกร
แกมังกรมีหมักละกอ
มีมะละกอด้วย
มักฮง
มีอะไรอีก ส้มโอมีไหม
มีอย่างอีก มี
ส้มโอก็มีมีมีหลายอย่างมาก
สีดาฝรั่ง
ฝรั่ง
สีดาเป็นฝรั่ง
นะที่แน่ๆก็คือกล้องตอนนี้ร้อนแล้วนะครับจานขยับเข้ามาหน่อยก็ได้
คนก็ร้อนครับอาจารย์
อันเนี้ย
<laughs>
ให้ดูเลยมันดกมากครับ
เอ่อ
ดกกิ่งแทบหัก
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับไอ้ตรงเนี้ยที่ไม่ดกไม่ใช่อะไรนะครับเก็บกินเมื่อกี้
อ๋ออันนี้เงาะโรงเรียนดกมาก
เบิ่งจากเปลือก <laughs>
ดูนี่ขนาดร่วง ลงไปนะครับ ส่วนเงาะสีทองอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวเราไปดูเงาะสีทองกันน้องกระต่าย ไอ้เงาะสีทองเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกว่าเงาะสีทอง
เอาเฮามาเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ เบิ่งแม่ไม้กะติดเฮา
มันสีเหลืองเหรอ ใช่ไหม
มันไม่แดงจัดเนาะ
แม่
อืม
อ๋อเวลาสุกเต็มที่นะครับ
สุกเต็มที่มันจะไม่ไม่แดงจัดใช่ไหม
แม่แล้ว
สุดๆแล้วสุดๆก็จะประมาณนี้เนาะ
พี่ถือให้ก็ได้
ออกเหลืองส้มนะครับ
โอเค
ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ใช่ไหม อืมแต่ว่าผมผมได้กินกินไปแล้วว่าเมื่อกี้มันก็หวานอยู่นะ
organic ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไม่ได้เปรี้ยวไม่ติดเปรี้ยวปกติที่ไทยถ้าเป็นเงาะ สีแบบเนี้ยเงาะสีทองอ่ะมันจะติดเปรี้ยว
อืม
แต่อันนี้แบบหวาน
หวาน
หืม
อืม
อร่อยมาก แบบ แบบหวานเลย
ตั้งแต่ออกจากบ้านมานะครับ
อืม
กินเงาะเขาหมดไปสามโลแล้วล่ะ
เขาน่าจะบ่พาพี่ตั้มไปกินข้าวเทื่อเขาน่าจะพามากินเงาะแล้วอิ่ม
เนาะ
เออแล้วก็
เลย
ได้ไม่เปลืองเนาะ
อิ่มเลย
อืมแม่นเนาะ
จะได้ไม่เปลืองเออ
นั่น
เออ
นั่นแหละดิ
เจ้าของสวนบอกเองอาจารย์
อัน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 นี้ซื้อเขาหรือยังครับคุณนาย
อันนี้ได้ไม่มาปี
ใครให้ใครให้
<laughs> ต้นไงเจ้าของสวนอีกคนไงให้ใช่
โอ้ใช่เหรอนึกว่าไปขโมยเขามา
อ่าเจ้าของสวนอีกคนพี่ลินพี่ลินให้
อ่านะครับคุณผู้ชมถ้าท่านใดสนใจอยากจะมาเที่ยวสวนนี้ติดต่อผ่านผมได้นะครับ ติดต่อผ่านผมได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนะครับก็ผมแนะนำว่าให้มาเป็นกลุ่มนะครับเพราะว่าถ้ามาคนสองคนก็
อุ้ย อันนี้คือ
โอ้เยอะ
โอ้โหลูกเขาเยอะจังเลยอ่ะ
คือแมงแมงม่องบ้านเราใช่ไหมตั้ม
ครับ
ม่วงแปม
โอ้
ครับ
อยู่กอง
มันหลาย
ม่วง
พุ่นน่ะ
เรื่อง
ก็คือทำไมเยอะก็คือเพราะ
เห็นบ่อยู่กอง
รับรองว่า
ว่า
เป็น
ออร์แก
เขาไม่
ออร์แกนิก
นิกร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะคะ
ใช้ยาเลยนะครับที่นี่
อยู่กองหลาย
ผมผมโดนไปแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับอุ้ยคน
โอ้
เขาไม่ใช้ยาเลย
หนาวลูก
อยู่นี่อยู่นี่อีก
แนะนำว่าตอนมาเก็บเนี่ยให้ระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวจะโดนนะครับก็คือให้เจ้าของสวนโดนไปก่อน
คนแท้เนาะ
โอ้
<laughs> คือแบบเห็นแล้วขนลุกเลยอ่ะ
บาง
แบบเยอะมากเลยอ่ะเนาะ
คนงานคนคนงานเขามาเก็บนี่บางคนเขาหลาบเลยนะยาน
บ้อ
อืมกลัวเลยอ่ะ
มันมัน
คือมันเป็น
ก็เป็น
ถ้าคนแท้
organic แท้ๆ
เป็นออร์แกนิก
รุนแรงนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็รสชาติดีมากนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมมาในครั้งนี้ก็เพราะอยากจะมากินเงาะสดๆที่สวนอย่างนี้นะครับ
อืม มันเยอะเนาะพี่ลินเนาะ
ทุเรียนยังไม่มี ทุเรียนมีปลูกบ้างไหมครับ
ทิ้งเลยไหมคะทิ้งเลยไหม
ทุเรียนกำลังมีแผนจะปลูก
กะว่าจะปลูกอยู่ อืม
เพราะว่าต้องเขาเขาต้องเตรียมดิน
ยุงกัดยุงกัดยุงกัดแก้ม
โอ้ย
<laughs>
โอเค
บอกแล้วว่าให้โบก
อืม
หนาๆมา
บ่
นะครับโอเคคุณผู้ชมก็บรรยากาศสวนเงาะอย่างเงี้ยสุดยอดเลยนะครับ
อืม
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ของน้องกระต่ายเองมีเพจที่
โดย
ที่ขาย ผลผลิตทางการเกษตรที่เป็น
ทุกอย่าง
organic อยู่ที่ลาวชื่อเพจอะไร
อยู่ในสวน เพจสวนปลอดสารมามัวฟาร์มแต่ว่าเป็นภาษาลาว
เล่นแบบ
เป็นภาษาลาวว่าสวนมอสันมามอฟาร์ม
เดี๋ยว เออว่าสวน
พอฝัน
สวนสวนปลอดสารมามัวฟาร์มแต่เป็นภาษาลาวเดี๋ยวฮอนให้พี่แต้มเออให้พี่แต้ม <laughs> พี่แต้มยังเว้าซื้อหนูพีท
โอเคครับ
เดากันเนาะ
โอเค
โอเคคือเดี๋ยวเราจะให้พี่ตั้มแท็กเพราะว่าพี่ตั้มจะมี Facebook ส่วนตัวของเขาเดี๋ยวแท็กให้
โอเค ครับ
โอเคในในในอันโพสต์ของ
สวนเพาะฝันมามอฟาร์มเหรอ
ปลอดสารมามัวฟาร์ม
อ๋อ สวนปลอดสารมามอฟาร์ม
มามัว
มามัว
ฟาร์ม
มัวนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
ซื้อพอ
อ๋อพ่อ
อ๋อมามัวมามัวฟาร์ม
โอเคโอเคโอเคครับเข้าใจละคือคือจริงๆตอนแรกคือเข้าใจเข้าใจอีกแบบหนึ่ง
<laughs>
ก็คือ
มัว
จริงๆมาไม่ยาก
แม่น
มีโทรศัพท์ให้ด้วย
อุ๊ย
ใน Google เห็นเลย
แม่น
อืมโอ้
มามัว ภาษาลาว
คุณค่ะ
จริงๆอ่ะ คำว่าปลอดสารอ่าปลอดสารภาษาไทยกับ กับคำว่า organic เนี่ยมันจะต่างกันที่ไทยอ่ะถ้าใช้คำว่าปลอดสารเนี่ยจะยังใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แต่ถ้าเป็นออร์แกนิกเลย
คือตอนตอนตั้งอ่ะ
ใช่เข้าใจครับ
ตอนตอนตั้งหนูหนูหนูยังเรียนกำลังจะจบแล้วก็เขียนทำทำบทจบอะค่ะ
อืม
อืม
แต่ตอนนั้นนะพ่อทำทำเกษตรมานานแล้ว
อืม
อืม
แล้วไปตั้งชื่อแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันโอเคดีตอนนั้นก็ยังไม่รู้
อืม
เราก็ยึดตามเลย
อะไรมาก แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อไม่ได้
โอเค
อืม
เดี๋ยวคนจะจำไม่ได้
มันจะเปลี่ยนไม่ได้ อ่า
ค่ะ
ก็เลยแบบเออเอาแบบนี้ไปเลย แต่ที่จริงของเราเป็นอินทรีย์ร้อยอะค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคคุณผู้ชมไปแล้วนะครับลาไปก่อนเพราะว่าผมต้องไปเวียงวังวังเวียงต่อนะ
อืม
ไม่เชื่อครับไปกินเงาะ
ครับ สวัสดีครับ